ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพาต้อนรับเข้าครัวอีกแล้วนะครับวันนี้ทำเมนูกะหล่ำปีตุ๋นกระดูกหมูนะครับหรือว่ากะหล่ำปีตุ๋นซี่โครงหมูนะครับเพื่อนครับนี่ครับอ่าเวลาเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมกะหล่ำปีจะเปื่อยนุ่มนะครับผมและก็กระดูกหมูนะครับก็จะร่อนนะครับเปื่อยร่อนเลยนะครับทานได้อร่อยและมีประโยชน์นะครับสำหรับเมนูนี้และราคาถูกด้วยนะครับเรียกว่าต้นทุนถูกแต่ว่าถ้าทำขายนี่ กำไรดีนะครับผมนี่ครับอ่าหน้าตาน่าทานนะครับสีสันนะครับของเมนูนี้นะครับทำทานในครอบครัวนะครับคุ้มค่าอร่อยทานได้หลายวันด้วยนะครับเพื่อนถูกอร่อยมีประโยชน์คนชอบกินนะครับแจกสูตรเด็ดโดยไม่หวงสูตรเลยนะครับเพื่อนมาดูวัตถุดิบกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีกะหล่ำปีนะครับอ่าต้อมก็เลือกมาประมาณสามหัวนะครับหัวใหญ่นะครับหัวละหนึ่งกิโลนะครับโปรดเลือก กะหล่ำปีที่หัวแน่นๆนะครับเวลาทำจะได้อร่อยนะครับเพื่อนแล้วก็ซี่โครงหมูนะครับสักสองชิ้นอ่าแล้วก็มีเห็ดหอมนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็ส่วนของพริกไทยดำพริกไทยขาวนะครับแล้วก็ส่วนของเกลือกระเทียมกลีบแล้วก็น้ำตาลกรวดนะครับพริกไทยป่นนะครับเพื่อนน้ำตาลทรายอ่าแล้วก็ ซอสแม็กกี้นะครับผมก็จะเป็นซอสสูตรเข้มข้นเข้าเนื้อเอาไว้หมักนะครับและก็สูตรผักกลมกล่อมนะครับผมสำหรับไว้ผัดผักต่างๆนะครับเพื่อนๆอ่านะครับแล้วก็มีน้ำมันหอยอ่านะครับซีอิ๊วขาวนะครับผมแล้วก็มีส่วนของเหล้าจีนนะครับผมแล้วก็น้ำมันงานะครับเพื่อนๆครับอ่านี่ครับ นี่ครับอ่านี่คือขั้นตอนเตรียมเตรียมนะครับผมกะหล่ำปีนะครับเดี๋ยวเราจะผ่าครึ่งนะครับถ้ามันลูกใหญ่ก็ผ่าออกเป็นสี่ส่วนนะครับเพื่อนและก็ล้างแช่ให้สะอาดนะครับอ่าแล้วก็ส่วนของกระดูกอ่อนนะครับหรือว่ากระดูกหมูนะครับเพื่อนเอาพอหั่นเสร็จก็ ล้างนะครับล้างแล้วก็มาหมักด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันหอยนะครับหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนครับผมอ่านี่ครับกะหล่ำปีถ้ามีแดดจัดๆก็เอาไปตากแดดให้เขาแห้งนะครับถ้าไม่มีแดดก็ไม่เป็นไรนะครับผมอ่านี่ครับถ้ามีแดดจะจัดตากตากให้เขาเหี่ยวเลยนะครับเพื่อนครับอ่านะครับ อ่านี่อะตอมก็ไม่ได้ตากแดดนะครับก็เอา อ่าผึ่งไว้ในตะแกรงในถาดนะครับเพื่อนๆให้เขาสะเด็ดน้ำนะครับเดี๋ยวจะไปทำอย่างไรต่อเพื่อนๆคอยติดตามนะครับผม ในถ้วยเล็กๆก็จะเป็น พริกไทยนะครับอ่าไปบุบๆกับเกลือนะครับอ่าเตรียมอ่าในถ้วยนี้ก็จะเป็นอ่าซีอิ๊วขาวนะครับใส่มะนาวและก็ใส่พริกซอยนะครับเพื่อนครับอ่านี่ครับ อ่าแล้วก็รากผักชีด้วยนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับเพิ่มความหอมนะครับ อ่านี่ครับขั้นตอนแรกก็เอาอ่าหมูที่เราหมักนะครับมาใส่ในกระทะนะครับไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ อ่าไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ ผัดให้ เนื้อของหมูนี่เขามีความตึงนะครับเพื่อน เปิดไฟแรงเลยนะครับอ่าค่อยๆผัดไปนะครับ อ่านี่ครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับเพลินๆดีครับเพื่อนๆและก็ใส่เครื่องปรุงด้วยนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับใส่น้อยๆนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราหมักไปทีนึงแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วย อ่าน้ำมันงานะครับใส่น้ำมันงาไปหน่อยนะครับเพื่อนเพิ่มความหอมนะครับส่วนเหล้าจีนนะครับใส่ที่หลังนะครับใส่ที่หลังสุดเลยตอนที่เราตุ๋นนะครับใกล้ๆจะเสร็จแล้วนะครับค่อยใส่เหล้าจีนไปนะครับเพื่อนๆครับ อ่าตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ครับและส่วนในหม้อนะครับเราก็ ทำน้ำซุปนะครับผมตั้งน้ำซุปใส่น้ำซุปสักน้ำเปล่าสักครึ่งหม้อนะครับแล้วก็ใส่กระเทียมกลีบลงไปพริกไทยที่เราบุบเมื่อกี้นะครับแล้วก็เกลือนะครับเพื่อนๆครับนิดหน่อยนะครับเกลือนะครับแล้วก็ถ้ามีเห็ดหอมเยอะก็ใส่เห็ดหอมไปเลยนะครับไอ้ต้อมก็เหลืออยู่ สองสาม หัวนะครับไม่ได้ไปซื้อนะครับก็เลยใส่แค่นี้นะครับเพื่อนๆครับ อ่าแล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะนะครับ และใส่ กะหล่ำปีลงไปทอดนะครับเพื่อนๆ กะหล่ำปีจะ สะเด็ดน้ำแล้วนะครับเอาไปทอดเขาจะได้ไม่ไม่กระเด็นนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเลือกกะหล่ำปีหัวแน่นๆนะครับผม เหตุที่เอามาทอดเพราะมันจะได้หอมนะครับเพื่อนๆจะได้หอมนะครับส่วนน้ำมันนะครับผมน้ำมันที่ทอดเราไม่ต้องไม่ต้องเอานะครับ ไม่ต้องเอานะครับเดี๋ยวพอทอดเสร็จเราก็เอาไปเอากะหล่ำปีไปใส่ในตะแกรงไว้นะครับให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ อ่าขั้นตอนต่อมาก็ใส่น้ำมันหอยไปหน่อยนึงนะครับผม อ่านี่ครับ ค่อยๆกลับนะครับ การทำแบบนี้นะครับเหมือนการตุ๋นกะหล่ำปีตอนที่เราทานเจนะครับเพื่อนช่วงเทศกาลเจนะครับ อ่าจะคล้ายๆกันแต่ว่าวัตถุดิบนะครับเครื่องปรุงต่างๆนะครับเราจะ ไม่ใส่นะครับบางอย่างเราจะไม่ใส่นะครับ สำหรับเจนะครับอ่านี่ครับพอ อ่าทุกอย่างเสร็จนะครับก็เอามาใส่ใน หม้อน้ำซุปนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นกระดูกหมูนะครับที่เราผัดเสร็จเราก็เอาไปใส่ในน้ำซุปนะครับกะหล่ำปีนะครับพอผัดเสร็จก็เอาไป วางไว้ในตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็มาใส่ในหม้อ น้ำซุปนี้นะครับผมแล้วก็ค่อยๆเปิดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเป็นการตุ๋นไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับเพื่อนๆ ทุกอย่างก็จะ เรียกว่าเปื่อยนุ่มนะครับเปื่อยนุ่มนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ชิมรสชาติด้วยนะครับผมขาดเหลือรสชาติอะไรก็ค่อยๆเติมลงไปนะครับเพราะว่ายิ่งงวดรสชาติจะยิ่งเข้มข้นขึ้นนะครับ อ่านี่ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับผม อ่านี่ครับเสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้วนะครับตักใส่ชามแล้วนะครับเรียกว่า อ่าถ้าถ้าเหลือนะครับเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับเอาไว้อุ่นนะครับยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับอ่าสีสันน่าทานครับน้ำของเขาอร่อยมากครับผมแล้วก็มีความหอมนะครับเพื่อนๆครับ เป็นเมนูที่ประหยัดอีกหนึ่งเมนูที่ต้อมแนะนำวันนี้นะครับทานได้หลายคนเลยนะครับในครอบครัวนะครับและก็ทานได้หลายวันด้วยนะครับนี่ครับอืม ทานควบคู่กับ ซอสนะครับหรือว่าซีอิ๊วขาวนะครับอ่าใส่มะนาวลงไปหน่อยแล้วก็ซอยพริกลงไปนะครับ เราจะไม่ทานคู่กับน้ำปลานะครับเพื่อนๆ นี่ครับอร่อยนะครับวางไว้บนโต๊ะนะครับโชว์เพื่อนๆให้เห็นนะครับเพื่อนๆครับ อ่ากระดูกก็มีความนุ่มนะครับอ่ากระดูกหมูนะครับ ทั้งหอมและอร่อยนะครับเพื่อนๆครับผมแนะนำเพื่อนๆไปลองทำนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อม ชาแนล ห้าสาม ไว้นะครับผมมีเรื่องราวอะไรดีก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมหรือว่าเวลาแอตตอมไลฟ์ก็ตีห้านะครับถึงหกโมงเช้าและช่วงเย็นก็ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะครับถ้าว่างก็มาส่งกำลังใจกันได้นะครับมาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับผมอันนี้คือที่ห้างเซ็นทรัลพาร์คนะครับผมสีลมนะครับเพื่อนๆครับนี่คือบรรยากาศนะครับตอนช่วงที่เปิดใหม่ๆนะครับสวนลอยฟ้านะครับสวยงามครับสวยงามนะครับอ่านี่คืออ่า ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับเพื่อนๆครับผม ก็ว่างๆก็มาเที่ยวกันนะครับที่เซ็นทรัลพาร์ค สีลมนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีนะครับ